คาริ มา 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 ขึ้นบ้านเร็วๆ ขึ้นบ้าน เร็ว ไป ขึ้นเร็ว อย่าช้า เร็ว คาริ เร็ว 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 อย่างงี่เง่า เร็ว มา ขึ้นบ้าน ขึ้นบ้านมีอะไร ไปเร็วๆ ขึ้นบ้านเร็ว มา คาริ เร็ว มา มา เร็ว คาริ คาริ เร็ว เร็ว นอนอีก นอนอีก นอน นอน ทำนอน ทำไมไม่อยากขึ้นบ้าน ทำไมไม่อยากขึ้นบ้าน งั้นเอาไม้เรียว เอาไม้เรียว ไม้เรียว เนี่ย เนี่ย ไม้เรียว นี่ไม้เรียวขึ้นไหม ขึ้นไหม มาเร็ว ขึ้นบ้านเดี๋ยวนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว ขึ้นบ้านเดี๋ยวนี้ ไป นี่ ทำไมงี่เง่าวันนี้ ฮะ ทำไมงี่เง่า ทำไมงี่เง่า นั่งลง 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 ขอโทษเดี๋ยวนี้ ขอโทษเดี๋ยวนี้ ขอโทษ มือ มือ มืออยู่ไหน มือ มือ โอเค มือ